มาค่ะ หลังจากที่เราได้ลิงก์ลงทะเบียนแล้ว เราก็เข้ามาลงทะเบียนตรงนี้มาลงใส่ชื่อใส่ ID Line ใส่เบอร์โทร แล้วก็ต้องตั้งรหัสผ่านเองนะคะ รหัสผ่านเราตั้งเองเลย 4 ตัว 6 ตัวเรียงกันก็ได้เอาที่เราจำได้มาใส่ข้อมูลลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราได้ลิงก์จากผู้แนะนำมาแล้ว แล้วจะเข้ามาหน้านี้เราก็มายืนยันเบอร์โทรที่เขาจะส่งรหัส OTP มาอีกที แล้วก็เอารหัสนั้นมาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้คลิกว่าเราเป็นเวอร์ชัน Android หรือว่า iPhone แล้วก็คลิกไปนะคะ iPhone หรือ Android เราคลิกไปเลยค่ะ ตามที่โทรศัพท์เราใช้นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ เราก็ติดตั้งแอป Play Store หรือว่า อะไรแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เข้าไปเปิดค่ะ เปิดเสร็จก็มาตรงนี้ เข้าสู่ระบบ เรากดเข้าไปเข้าสู่ระบบนะคะ เพราะว่าเราลงทะเบียนไปแล้วเนาะ เข้าสู่ระบบแล้วก็เข้ามาหน้านี้ เราก็ใส่เบอร์โทรเมื่อกี้ที่เราใส่ลงไป แล้วก็รหัสผ่านที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ที่เราตั้งรหัสผ่านเองเลย ใส่เบอร์โทรเรา รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้อย่าลืมนะคะ ตั้งแค่4ตัวพอ แล้วก็มาหน้านี้มันจะเด้งเข้ามาช็อปจีนิกนี่คือเรียบร้อยค่ะ พอเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอมาให้ดูด้วยนะคะ ว่าเข้ามาถึงหน้านี้แล้วค่ะ